สวัสดีค่ะ เมื่อกี้เราก็เพิ่งขับรถไปเอาต้นพุทธรักษามานะคะ พุทธรักษาพันธุ์นี้เนาะมันก็จะอยู่ที่ราคา ลิตรละ200นะคะ แถวบ้านเรานะคะเนาะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ ไม่ไหวกันนะ <laughs>
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม
ค่ะ ดีเดียจะปลูกพุทธรักษาอยู่ตรงหน้าบ้านเหรอคะ
ครับแม่นแล้วครับผม
อ๋อ
เดี๋ยวหาเหลี่ยมมันอยู่ครับ เดี๋ยวดีเดย์กำลังหาเหลี่ยมอยู่ครับผม ว่าจะหันไปทางไหนจะได้สวยๆ
ค่ะ นี่แหละค่ะได้แล้ว ตรงนี้นะคะเป๊ะแล้วค่ะ
ต้องมองข้างหน้าเด้
ฮะ
มองข้างหน้าเด้ถึงจะรู้
น้องมุตาไม่ต้องขับลงมา นะคะ นี่ดีกำลังหามุมอยู่ค่ะ อ๋อเรียบร้อย
ผมตายอย่าวิ่งเลยวิ่ง
โอเคค่ะ มุมนี้ก็ได้ ได้อยู่
ครับผม
ค่ะ ตอนนี้เรากำลังเล็งนะคะ เล็งหามุมกันอยู่เนาะ กล้องมันจะเป็นสั่นๆนะคะ เพราะ ขี้โคลนค่ะขี้โคลนอยู่หน้าบ้านค่ะ ฝนตกแฉะมากเลย ตัวเล็กกับน้องหมาก็วิ่งไล่กันแล้วนะคะ มุกตามานี่มา อย่าวิ่งน้องมันจะล้ม มามามา หลังจากที่เราลงไลน์นะคะ เราก็ไปเอาต้นพุทธรักษานะคะ มาปลูกต่อค่ะ
ครับผมแม่นะครับ
ปลูกสอนเนาะเพื่อจะได้ คุ้มได้รักษาพวกเรานะคะ ให้อยู่เย็นมีเป็นสุขนะคะ
ครับผม
ให้มีความสุขนะ
เอาไว้ไหว้พระย่ำมันมือค่ำนี่แหละครับผม
ค่ะ เอาไว้ไหว้พระด้วยค่ะ วันพระวันศีลเนาะ
ครับผม
ค่ะ อย่างน้อยเราก็มีดอกไม้ไว้บูชานะคะ มีไว้อยู่ที่บ้านมันก็เป็นสีประดับบ้านเหมือนกันค่ะ พุทธรักษาเนาะ ค่ะ
ก็ชื่อก็ ตรงตามความหมายอยู่แล้วนะครับผม
พุทธ ค่ะพุทธรักษานะคะ รักษาให้อยู่เย็นเป็นสุข บ้านร่มรื่นดีค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบจะทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ แต่เราก็ยังปลูกอยู่ค่ะ เพราะอากาศมันเย็นเนาะ ส่วนน้องก็วิ่งเล่นมากแล้วนะคะ กับน้องตาบกับจอนฟอนเดี๋ยวยัง
มาพ่อกินหน่อย
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
พ่ออำ ยังครับเดี๋ยวแน่นดินแน่นต่างหาก
อ๋อ ชิ้นหน่อย
เป็นไงอยากใจ
ค่ะไปอยากจอยวาสั่น แอดมินพี่วสินอ๋อพี่วสินบอกว่าให้กินผักเยอะๆค่ะ เน้นผักค่ะเน้นผักว่าสั่น ผักอะไรเอ่ยผักกระตูเอ้าไม่ใช่ <laughs> ผักตบโอ้ยไม่ใช่อีก <laughs> น้องอย่าเอาไปให้หมากินลูกมันจะทำให้มันทะเลาะกันนะคะ ถ้าน้องยังกินน้องกินเลย ถ้าน้องจะให้ก็ให้ไปเลยลูกอย่าทำอย่างนี้หมาทะเลาะกันลูก วิ่งไปวิ่งมาแล้วค่ะ ตอนนี้เด็กๆค่ะ
ครับผมโอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้เนาะ
อันนี้คือต้นอะไรคะนี่ต้นวาสนา
พุทธรักษาครับ
อ๋อพุทธรักษาเนาะ
ตัวนี้ขายได้นะครับ
ค่ะใช่
เพราะว่า
ค่ะ
ดอกตัวนี้มันขายได้เนาะ
ค่ะมันเขาซื้อกันเป็นลิตรค่ะ ลิตรมันก็จะอยู่ที่ ลิตรละ200นะคะ สามารถไปร้อยพวงมาลัยได้ค่ะ
ครับผม
กับเขาร้องมาแล้วผสมกันกับดอกดาวเรืองเนาะใช่ค่ะ แถวบ้านเราเนาะ
ครับผมแม่นแล้วครับ
สวยมากเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ โอเคค่ะ
ครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้เราก็จบคลิปก่อนเนาะครับผมเพราะว่าก็มืดเริ่มมืดแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะโอเคค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ